พฤติกรรมทำร้ายไตที่คุณอาจทำอยู่บ่อยๆ คนที่ชอบกินอาหารรสจัด เค็มจัด หวานจัด เผ็ดจัด และมันจัด อาหารรสจัดทำให้ไตทำงานหนัก ปัจจุบันคนไทยกินเค็มมากกว่ามาตรฐาน สองถึงสาม เท่า หรือประมาณ เจ็ดพัน มิลลิกรัม ซึ่งไม่ควรกินโซเดียมเกินวันละ สองพันสามร้อย มิลลิกรัม หรือคิดเป็นเกลือป่นประมาณ หก กรัม หรือเท่ากับ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ คนที่ชอบกินอาหารสำเร็จรูปของหมักดอง ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไส้กรอก แฮม แหนม หมูยอ อาหารกระป๋อง ผักกาดดอง ผลไม้ดอง ปลาร้า หรือแม้กระทั่งน้ำอัดลม โซดา เราก็จะได้รับโซเดียมเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่สูง โดยไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นความเสี่ยงทำให้เกิดโรคไต คนที่ดื่มน้ำน้อยหรือมากเกินไป ไตทำหน้าที่กำจัดของเสียในร่างกาย และต้องใช้น้ำเป็นตัวพาไปสู่การกรอง จนกระทั่งกลายเป็นปัสสาวะค่ะ แต่หากดื่มน้ำมากเกินไป ไตก็จะทำงานหนักเกินไป คนที่กินไม่ยั้งจนน้ำหนักเกิน โรคไตเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของการเกิดโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคไตเรื้อรังค่ะ โรคอ้วนยังมีผลทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นนอกจากนี้ยังพบว่าการเพิ่มขึ้นของเซลล์ไขมันทั่วร่างกาย จะทำให้มีการหลั่งสารต่างๆ ในกระบวนการอักเสบออกมาสู่กระแสเลือดค่ะ ซึ่งสารเหล่านี้มีส่วนทำให้เกิดเซลล์ของไตทำงานผิดปกติตามมาค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า หนึ่งพัน ปี ดูแลสุขภาพไตของคนไทยมา สิบเก้า ปี บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีน ซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า